รู้หรือไม่ ทำไมโปรตีนถึงสำคัญ สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจังวังกรค่ะ หมอเป็นหมอเฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว และยังเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพนะคะ หรือ Anti-Aging and Regenerative Medicine นั่นเองค่ะ วันนี้หมอดาวจะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของโปรตีนกัน มีหลายคนนะคะมักจะสงสัยว่าทำไมโปรตีนถึงสำคัญ และเราก็เรียนหนังสือกันมาตั้งแต่ประถมแต่เล็กแต่น้อยใช่ไหมคะว่า อ๋อ โปรตีนเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่รู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของโครงสร้างของร่างกายค่ะ แท้จริงแล้วนะคะ โปรตีนเป็นองค์ประกอบค่ะ ของทั้งโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ กระดูกเองก็มีโปรตีนนะคะ รวมไปถึงว่าสารต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์น้ำย่อยต่างๆ รวมไปถึงสารสื่อประสาทนะคะ เคมีต่างๆ เลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเราด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะบอกเลยว่าโปรตีนมีความสำคัญ ตั้งแต่เด็กน้อยอุแวะอุแวะจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ทารกในครรภ์เนาะจนถึงเราค่ะบ๊ายบายโลกใบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะโปรตีนมีความสำคัญอย่างมากเลย ก็กลับมาที่ว่าแล้วความต้องการโปรตีนในแต่ละวันของคนทั่วๆไปเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเลขเนี่ยมีหลากหลายค่ะ แล้วแต่กิจกรรมของร่างกายแล้วแต่อายุแต่ทั้งนี้เฉลี่ยนะคะ ก็คือว่าประมาณ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน นั่นหมายความว่าถ้าเป็นอย่างหมอดาวเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบ นะคะ สี่สิบ กิโลกรัมของน้ำหนักที่ควรจะเป็นก็จะประมาณ สี่สิบ กรัมโปรตีนนั่นเอง คราวนี้แล้วเอ๊ะมันแค่ไหนอย่างไรนะคะ ไข่หนึ่งฟองขนาดย่อมๆค่ะ จะมีโปรตีนประมาณ เจ็ด กรัม นั่นหมายถึงว่าถ้าหมอดาวจะกินไข่อย่างเดียวเนี่ย เจ็ด ห้า สามสิบห้า ต้องเป็น ห้า ฟอง เกือบ หก ฟองเลยทีเดียวใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ กินอาหารโปรตีนให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลา เป็นถั่วนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆ คราวนี้กลับมาที่ว่าแล้วถ้าเวลาขาดจะเป็นอย่างไร บอกเลยค่ะทุกๆคนว่าเวลาที่ขาดเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่รู้ตัวหรอกค่ะ เหมือนขาดความรักอะค่ะ ไม่รู้ตัวว่าขาดจนกระทั่งแบบตายแล้วมาเห็นคนอื่นเขามีความรักดีๆ นั่นไง นอกเรื่องเลยกลับมาที่โปรตีนนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดตอนแรกจะไม่รู้ตัว แต่สักพักจะมีอาการค่ะ อ่อนเพลียนะคะ ป่วยง่ายเพราะว่าโปรตีนมีส่วนเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย นอกจากนี้นะคะ เรื่องของโครงสร้างร่างกายต่างๆ ผิวนะคะ ผมนะคะหักง่ายนะคะ ผมหลุดร่วงง่าย เล็บนะคะ เปราะเชียวอย่างนี้เป็นต้น รวมไปถึงสารอาหารต่างๆเนี่ยที่บอกแล้วค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยขาดโปรตีนค่ะ ระยะยาวนะคะ ร่างกายก็จะเสื่อมถอยลง ดังนั้นค่ะ แนะนำว่าควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอจะดีที่สุด คราวนี้กลับมาว่าหลายๆคนค่ะ เอ๊ะอยากจะรับประทานเสริมในกลุ่มที่เป็นโปรตีนเสริม บอกเลยค่ะว่า เราสามารถรับประทานได้ถ้าเราคิดว่าขาด แต่ขอให้เลือกหน่อย ปัจจุบันค่ะ เขาก็มีนวัตกรรมนะคะ โดยที่เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าโปรตีเอส โปรตีเอสคืออะไร โปรตีเอสค่ะ เป็นสารกลุ่มที่เป็นเอนไซม์ค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการที่ย่อยทำให้โปรตีนเนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้น คืออย่างนี้นะคะทุกคน เวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไปค่ะ จะมีน้ำย่อยช่วยย่อยนะคะ ซึ่งน้ำย่อยตรงจุดนี้ค่ะ ถ้าเรารับประทานโปรตีน เราก็จะต้องมีน้ำย่อยที่ย่อยโปรตีนเช่นเดียวกัน แต่พออายุมากขึ้น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ยิ่งคนสูงอายุเนี่ยจะมีข้อเสียก็คือว่าแม้กระทั่งน้ำย่อยของกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็เสื่อมถอยลง ทำให้ถึงแม้เรารับประทานโปรตีนเนี่ยแต่อาจจะย่อยได้ลำบาก ย่อยได้ยาก ทำให้การดูดซึมโปรตีนเข้าสู่ร่างกายได้แย่ลง ดังนั้นเลยมีตัวช่วยที่มาจากนวัตกรรมนี้ นั่นก็คือโปรตีเอสนะคะ อยากให้พวกเราค่ะ ลองศึกษากันดูค่ะ ปัจจุบันนะคะเขาก็จะมีนวัตกรรมที่ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นนะคะ และส่วนหนึ่งก็คือการช่วยดูแลเรื่องของการย่อยโปรตีนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหมอดาวจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าอยากมีสุขภาพดีก็ติดตามกันไปใน channel นี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง จิตใจสดใสแข็งแรงกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ